พี่น้องครับในช่วงไปมาหาสู่ดูแลใส่ใจเจ็บไข้เบิ่งกันมื้อนี้ผมชัยกมลก็ได้แวะมาเยี่ยมยามพี่น้อง ปฏิมาที่อำเภอแวงใหญ่ครับ มาหาแม่ท่อง ท่องดำพรหม
ทองคำ
แม่ทองคำพรหมโชตินะครับ บ้านแสงอรุณตำบลโนนทองอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งโรคที่แม่เป็นนี่ครับ หมอบ่สามารถวินิจฉัยได้ว่าเราเป็นโรคอีหยัง แต่อยู่บ่อยู่ อาการที่เกิดขึ้นมาค้นหาสาเหตุบ่พอ เล่านอนรอความตายอยู่สามเดือน หมดสิ้นแห่งความหวังครับ เผอิญเมื่อหนึ่งพอได้ฟัง พ่อใหญ่ชัยกมล ได้มายามพี่ยามน้อง ในช่วงไปมาหาสู่ดูแลใส่ใจเจ็บไข้เบิ่งกัน ได้ฟังพ่อใหญ่ชัยกมลไปสัมภาษณ์ ว่าผู้ที่ดื่มน้ำสกัดเปลือกมังคุดแซนเซเว่นและโอวันแซนเซเว่นนั่น เพิ่นมีอาการต่างๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นทางที่สิลองบ่ฮู้แล้วว่าสิลองจังได สิปล่อยไปให้ตายซื่อๆบ่กระเสือกกระสนก็บ่ได้ คือจังปลานั่นแหละครับ หลังจากแล้งแล้วมันก็สิต้องไปหาน้ำที่อยู่ได้ตลอดปีกระเสือกกระสนไป แม่นเจ็ดสิลดแม่นหางสิด้วนก็ไปจนใจขาด ก็เปรียบคือกับแม่ทองคำเช่นเดียวกันครับ คันคิดว่าได้ดื่มเบิงทดลองเบิง ถ้าบ่รอดก็คือกะปล่อย ให้มันตายไปซะเลยนะครับ แม่ทองคำปีเดียวอายุจักปีครับ
หกสิบสอง
หกสิบสองปีพออยู่นั่นบ่
บ่ พ่อตายแต่ปีห้าสาม
ตั้งแต่ปีห้าสามแม่อยู่กับไผซะนะ
อยู่กับลูกสาว แต่ว่าลูกสาวไปเฮ็ดงานอยู่สระบุรีพู้น
อ๋อจักเดือนเข้ามาที่หนึ่ง
ก็มาหว่างใช้เงินล้านหั้น หว่างเดือน เดือนพฤษภา
เออพฤษภามาแต่ว่าเขาถิ่มหลานไปให้เลี้ยงดู
จ้ะ ให้หลานน้อย
คันแม่นบ่มีหลานนี่เจ้าคือสิ สงสัยว่าตกไก่เลยเนาะ
<laughs>
อาการที่แม่กินข้าวบ่ได้นี่ สุดอยู่กับที่ไปไสมาไสบ่ได้สามเดือนนี่ มันเริ่มแรกมันมีอาการจังได
มันบ่อยากเข้าแล้วก็มีแต่ฮาก
อยู่ซื่อๆนี่บ่อยากเข้ามีแต่ฮาก
เออจ้ะ จ้ะ
เป็นโดนไปแล้วจึงจังสุด
เป็นอยู่ โอ้ หลายเดือนอยู่ บัดนี้มาทรุดอยู่สามเดือนนี่
สามเดือนก่อนเริ่มเป็นว่าคือกินข้าวบ่ได้มีแต่ฮาก
จ้ะ
มีแต่ลมดันมาไปหาหมอบ่
ไปจ้ะ ไปนอนโรงบาลสามคืน
ไปโรงพยาบาลสามคืนโรงพยาบาลใด
โรงบาลแวงใหญ่
แว้งใหญ่สามคืนแล้วหมอน่ะ บอกว่าเป็นหยัง
หมอก็ว่าบ่มีหยัง ตับดีไตดีว่าซั้น
อ่า
เพิ่นก็เลยให้ออกมา
แล้วเพิ่นให้ยามากินบ่
ออกมา ให้มาอยู่กินบ่ได้ กินยาลงไปมีแต่ฮาก
โรคอันนี้มันแปลกประหลาดบ่มีชื่อแสดงว่าโรคนี้นี่พ่อแม่บ่ตั้งชื่อให้
จ้ะ <chuckles>
กลับมาบ้าน พอกลับมาบ้านแล้วเฮ็ดจังได๋แม่อยู่ในบัดนี้กินก็บ่ได้
เอ้ย มีแต่นอนแหล้วนอนข้างในแล้วก็ออกมาข้างนอกมีแต่นอน อยู่ไปอยู่มาจนว่าบ่อยากข้าวก็บ่อยากขนมก็บ่กินน้ำก็บ่กินพู้นแหล้วอยู่
เขาลาบงัวแซ่บๆมากินได้บ่
ลาบงัวบ่เคยกินจักเที่ย
บ่เคยกินจักเทื่อ
บ่
อาหารที่ว่าแม่เคยมักอาหารที่ว่ากินแซ่บๆที่แม่เคยมักนี่กินได้บ่
บ่กินบ่ได้จักอย่างแต่ข้าวต้มขนมก็กินบ่ได้
ตั้งแต่ไปหาหมอหมอวินิจฉัยว่าบ่เป็นหยังตับไตยังดีหมด
จ้ะ
ให้ยามากินกินบ่ได้หากออก
จ้ะ
แม่อยู่บ้านก็มีแต่ลมกินก็บ่ได้
จ้ะ แต่ยาเบาหวานก็กินบ่ได้บ่ทันกินยาเบาหวานจักเที่ยแต่พู้นล่ะได้สี่ห้าเดือน
เออคือกินหยังก็กินบ่ได้มีตั้งแต่ว่านอนซมอยู่กับที่
จ้ะ จ้ะ
ที่หนักๆเขาอีหลีเนี่ยมันกินบ่ได้คนเฮาคันกินบ่ได้นอนบ่หลับมันก็ไม่สิกลับบ้านเก่าซะแล้วบ่ล่ะ
เท่านั้นล่ะ
หลังจากนั้นบ่มีเหือมีแฮงได้สุดเลย
จ้ะ
ผู้ใดดูแล
ก็ลูกสะใภ้ลูกชายพู้นเขาเรือนเขาอยู่พู้น
เขามาจอบเบิ่งเอา
ก็มาเบิ่งซุมื้อนั่นล่ะ
เขาต้มเขาให้กินบ่
ต้มให้กินก็กินบ่ได้
คิดว่าเมื่อเป็นจังซี่กินบ่ได้มันมันคือ มันบ่ยอมรับอาหารแล้วเนี่ย
จ้ะ
คือมันปฏิเสธอาหาร เมื่อแม่กินบ่ได้เสียเรียบร้อยแล้ว เจ้าคิดว่าเจ้าสิเป็นจังได
โอ๊ย ก็คิดว่าแต่สิตายล่ะคิดนำลูกผู้อยู่นี่ล่ะมันบ่มีผัวเนาะ มีแต่มันมาอยู่นำแม่
โอ้
<chuckles>
เหลือลูกหลา
บ่แม่นลูกหล้าลูกผู้ที่สองมาอยู่นำแม่ลูกหล้าอยู่พู้น
เออ
เอาเมียอยู่พิษณุโลก
เป็นหยังเขาจึงบ่เอาผัว
เอ้า มันปะกันกับผัวมันเลยคืนมาอยู่นำแม่
โอ้ แล้ว ที่นี่ผู้ที่เฮ็ดให้หน้าให้แม่กินเป็นผู้ใดบัดนี้
ลูกชาย
ลูกชายเนาะ เอาละแม่ หลังจากที่แม่ท้อแท้แล้วมันกินข้าวบ่ได้ผมก็ว่าบ่มีทางล่ะ
อืม
เจ้าก็จนล้มหมอนนอนเสื่อมาสามเดือน
อืม
มันสิบ่เหลือแต่กระดูกติ
<chuckles> ก็จั่งซี้ล่ะคนอายุแปด โอ้ อั่น น้ำหนักแปดสิบอะยังอยู่ส่ำนี้ล่ะยังอยู่ห้าสิบกว่า
น้ำหนักแปดสิบกินข้าวบ่ได้ลดลงเหลือเท่าไหร่ตอนนั้น
เดี๋ยวนี้ห้าสิบ เออ เออ ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่เกือบสามสิบกิโล ที่ทรุดลงไป
จ้ะ
ยากินบ่ได้ อีหยังก็กินบ่ได้
จ้ะ ตรงไปมาเซากินฮอดนม
ชีวิตเฮาสิกลับมา สิเอิ้นบ่กลับแล้วนมก็กินบ่ได้ ก็แสดงว่ามีทางเดียวคือฮอดว่างฮอดข้าวมันก็คงสิไป
ค่ะ
ผู้ใดมาได้นำเจ้าได้ดื่มน้ำสกัดเปลือกมังคุดแซนเซเว่นของพญาเชคมนกับโอวันแซนเซเว่น
อ๋อ วิทยุ ลูกเอาวิทยุมาให้ฟังก็เลยฟัง
เออ ฟังไปฟังสะดุดใจตอนไหน
ตอนนั้นแม่ใหญ่นั่นเลาว่าเลาเป็นโรคกระเพาะ
เออ
โรคกระเพาะกินหยังก็บ่ได้มีแต่ฮากพะนะ
เออ
เอ้า มันคือกูแท้สูนอนอยู่ซื่อเฮ็ดจั่งใดมันสิเซาไปหายามาให้แม่กินแหน่เปยังว่าซั้นนะ
หาน้ำมังคุดแซนเซเว่นให้มากินแหน่
จ้า
ลูกสั่งมาจะขวด
สี่ขวด
สี่ขวดสั่งมาเริ่มแรกกินเข้าไปมันกินได้บ่ มันปฏิเสธบ่
บ่กินได้อยู่
กินได้ กินได้เข้าไปแล้วเป็นจังไดบัดนี้
กินขวดหนึ่งขวดสองลงไปครึ่งก็ถ่ายแล้วบัดนี้
ไล่เลย
เอ้ย ถ่ายอยู่สี่เที่ยห้าเที่ยหกเที่ยมันมื้อเดียว
ทรายมือเดียวสี่ห้าหกเทื่อ
จ้ะ
เมื่อยบ่
บ่
บ่อ้าว
บ่เมื่อย
ปกติเฮาทายนี่เมื่อยบ่
อืม
แต่นี่ทายบ่เมื่อย
จ้ะ
เพราะหลังจากนั้นขวดที่สองกินเข้าไปแล้วมันอยากกินข้าวขวดไหน
พี้แล้วขวดที่หกพี้แล้ว ที่หกที่เจ็ดแล้วจ้า
เริ่มอยากกินข้าว ทรายน้ำกับบ่ทัน
<laughs>
กินกับหยังกับหวานคือกล้วยนี่
จ้ะ
แม่นบ่
จ้ะ
เริ่มดีขึ้นดีขึ้นขวดที่เท่าไหร่
ขวดที่เจ็ดที่แปดพู้นแหล้ว
เริ่มดีขึ้นเริ่มลุกได้ไปใส่ได้
จ้ะ จ้ะ
มีเหือมีแห้ง จากเมื่อนั้นคิดว่าเจ้าของสิตายพอกินได้หกขวด คิดว่าเจ้าของสิตายบ่
บ่
ดีใจบ่ครับที่ได้ชีวิตกลับคืนมา
ก็ดีใจอยู่ ก็ให้ลูกสั่งมาอีก ก็กินเบิดสามชุดแล้ว เดี๋ยวนี้บ่ได้กินดอก บ่มีเงินสั่ง
เอา
<laughs>
เห็นมีคนข้างบ้านว่าเมื่อหนึ่งเห็นเจ้ากินข้าวแซ่บนอนหลับสบายได้ลูก ที่อยู่ทางไกลบ่ได้ส่งเงินมาให้เพิ่นอุตส่าห์ซื้อให้สะกอนก็มี
หาให้ลูก จ้า ยืมนำเพิ่นล่ะมากิน
ครับแม่เดี๋ยวนี้นะตาแม่สดใสกินเข้าไปจักชุดแล้ว
กินเบิดสามชุดค่ะ
สามชุดที่แม่กินเข้าไปนี่นะครับลุกไปใส่มาใส่ได้พอใจบ่
ก็ดีใจอยู่นั่นล่ะ แต่ว่ามือกำบ่ทันได้
ชาวชาวบ้านถามบ่
ถามมันก็ ลูกน้อง โอ้ ผู้น้องผู้นุ่งอ้ายมันก็ได้กินนำ กินหลายคนอยู่บ้านเนี่ย
เอ้าแสดงว่าคุณภาพบอกต่อคือเพิ่นว่าแม่แนะนำไปตลอดเลย
<chuckles> จ้า
นะครับ แม่ครับจากมือที่แม่เปลี่ยนมายาวนานเกือบเป็นปีกับสุดสามเดือนเนี่ย ให้ว่าเฮาเนี่ย มัน เฉียดตายมาแล้วก็ว่าได้
จ้า แม่นอยู่เพิ่นผู้ใดก็ว่าแต่ โอ๊ย ว่ามันสิบ่รอดแล้วผู้ใดก็ว่า
ครับแต่เมื่อนี้น้ำสกัดเปลือกมังคุดแซนเซเว่นและโอวันแซนเซเว่นน่ะเอาชีวิตแม่ขึ้นมาได้แล้ว
จ้า
เงินค้ำกำแก้วมันหาบ่ได้แต่ว่าชีวิตของแม่
จ้า
ลูกเต้าเขาก็เป็นห่วงเป็นใย
จ้า
ก็บอกลูกเต้าว่าสูเอ้ยเงินทองหาได้แต่ชีวิตของกูหาบ่ได้เด้อ
อือ
กูกลับขึ้นมาได้ด้วยน้ำสกัดเปลือกมังคุดแซนเซเว่นสุกส่งเงินมาให้กูกินซื้อกินแน่ได้แม่เด้อ
จ้า
ครับพี่น้องที่เคารพรักครับ นี่คือ ที่ผมเนี่ยได้ติดตามมาหาแม่ทองคำเนี่ย ก็เรื่องจากว่าทีมงานเฮาเนี่ย ได้นำน้ำสกัดเปลือกมังคุดแซนเซเว่นและโอวันแซนเซเว่นของพญายขมลนี่ล่ะ มาส่งฮอดบ้าน ของเฮาคุณภาพมาตรฐานบ่มีวางขายตามร้านค้าร้านขายร้านตำบักหุ่งร้านขายของชำบ่มีครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละคุณภาพที่บอกต่อ ผมจึงได้ให้ทีมงานมาส่งแล้วกับผมติดตามมานำประสบการณ์นี้ไปออกอากาศ พร้อมทีมงานชูชัยปูโสบุญหลายนะครับ แล้วก็ผมได้นำ เรื่องเล่าต่างๆเนี่ย ไปพี่น้องได้ฟังและได้ชมทางทีวี ถ้าพี่น้องเกิดมีอาการเป็นแบบนี้คือเราฟังอีกคนหนึ่งมีอาการแบบนี้ เราจะได้ดื่มเราจะเป็นคนคืนมา นี่แหละครับเป็นกุศลมหาศาลสำหรับอีแม่เฮานะครับ เนี่ยอยากสอบถาม พี่น้องที่ชมรายการทางทีวีอยู่ โทรถามที่เบอร์โทรศัพท์ที่ในจอเลยครับแต่ขันวิทยุโทรมาที่ศูนย์ แปด แปด สาม สอง ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด สาม สอง ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ผมชัยมนทีมงานปูโสบุญหลายชู่ชัย ขอขอบคุณแม่หลายๆครับ ประสบการณ์ครั้งนี้ที่พี่น้องได้เบิ่งกันมันเป็นกุศลมหาศาลสำหรับแม่ครับขอบคุณแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่
จ้ะขอบคุณค่ะ
เกือบตายเนาะ